ใครจะเปลี่ยนจอนะ iPhone สิบเอ็ด X O เอ็กซ์ อาร์ อะไรเนี่ยนี่แนะนำงานนี้เลยราคาไม่แพงนะฮะซันหลง ของดีเลยเนี่ย ราคาถูกเกรด อ่าใกล้เคียงกับจอเดิมเลย แล้วก็ที่นี่เรามีประกันให้ด้วยนะ สามเดือนนะไม่ต้องห่วง เปลี่ยนจอที่นี่ทำตกก็ได้นะครับทำหล่น โดนน้ำก็ได้ถ้าผมไม่เห็นนะ ก็คือ ทำตกหลายรอบก็ได้ไม่เป็นไร แต่ว่าอย่าให้ผมเห็นว่ามันแตก แล้วก็โดนน้ำได้ แต่ว่าอย่าให้ผมเห็นว่ามีน้ำด้านใน เคลมได้แน่นอนนะครับ ด้านนี้เคลมไม่ยากนะครับ แล้วก็การันตีว่า ราคาสบายกระเป๋าแน่นอน คุณดูงานเนี่ยอย่างดีนะ ราคาถูก แพ็กเกจก็ ดีมีประกันให้ สาม เดือนด้วย คือร้านเนี้ยไม่หมกเม็ดแน่นอน ถ้ามันอยู่ในเงื่อนไขประกันอะยังไงผมก็เคลมให้นะครับ ไม่มีนู่นนั่นนี่แน่นอนนะครับ นี่ดูงานจอสันลง นี่ทัดลงทัดลื่นนะครับ อ่าลองให้ดูเห็นไหมสีสวยไหม ก็คือจอความละเอียด เอช ดี นะครับ ใกล้เหมือนก็คือความละเอียดเท่าเข้าจอเดิมเลย เพราะว่าจอ iPhone สิบเอ็ด อ่ะมันไม่ได้มีพิเศษพิเศษอะไรนะครับ ก็คือมันเป็นจอ แอล ซี ดี ที เอฟ ที ธรรมดาเลยนะครับ งานประมาณนี้เลย ใกล้เคียงกับจอเดิมนะ ผมรับประกันว่าใกล้เคียงกับจอเดิมแล้วก็ราคาสบายกระเป๋า นี่ทัชก็ลื่นนะ นี่เห็นไหมมันมาตามมือเลย ถ้าจอไม่ดีอ่ะบางทีไอคอนมันจะหน่วงๆนะเวลาเราลากมันไม่ได้มาตามมือ ก็คือทุกเครื่องที่เราเปลี่ยนไปประกัน สาม เดือนนะครับ แบตเตอรี่สูงสุด หนึ่ง ปี